แล้วทั้งคู่กลับเข้าบ้านทั้งคู่ก็ทั้งหมดก็กลับเข้าบ้านทั้งหมดก็กลับเข้าบ้าน
สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโฟกัสค่ะ
ฟิล์มครับ
โอมครับ
ครูครับเตอร์ครับเกมครับ
ฟิล์มครับ
โอเคเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาเล่นหนังตามสั่งกันนะครับผมก็วิธีการเล่นนะเดี๋ยวเราจะให้ตากล้องใช่ไหมเป็นคนสั่งว่าเรื่องเนี้ยมันจะเป็นยังไงนะก็มันก็ต้องอยู่อยู่ที่อ่าผู้กำกับเลยก็คืออยู่ที่ตากล้องเลยว่าจะสั่งให้หนังเรื่องนี้มันเป็นยังไงเราจะมา
เป็นคนสั่ง
อ่า
ดูกันนะครับว่าวันนี้จะเป็นยังไง
แต่วันนี้ก็จะกลับแบบว่ากึ่งแบบ challenge นิดๆนะ
อ่าดึง challenge
ให้ทุกคนแบบว่าเอาชีวิตรอดในกล่องกระดาษ
อ่า
เนื้อเรื่องจะเป็นประมาณนี้
โอเคก็ในเรื่องจะประมาณนี้ก่อนเลย
ดูซิว่าจะเป็นยังไงบ้างวันนี้ก็จะมีทีมสีส้มสีฟ้าสีเขียวนะ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะมาดูว่าทีมไหนจะเละน้อยที่สุด
เอามีเลด้วย
เรียกว่าทีมแชมป์ดีกว่า
เฮ้ย
ทีมเชียร์เป็นยังไง
ส้มแชมป์
เรียกเรียกเรียกผมว่า number one
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มเลยเดี๋ยวอ่ะ
เฮ้ย โอเคมาเลย
อ่ะเดี๋ยวนะนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนโอเค
อ่านั่งก่อนนั่งอ่าสั่งแล้วนั่งก่อน
อ่ะเนื้อเรื่องเริ่มแล้วนะ
ครับผม
อ่ากันละครั้งหนึ
ค่รับผม
งเจ็ดคนนี้ก็สร้างบ้านกล่องกระดาษอยู่อ่ะอยู่ในบ้านกล่องกระดาษ
สร้างบ้านสร้าง
สร้างบ้านกล่องกระดาษอยู่
ก็ช่วยกันสิจ้า
อ่ะ ดูดิว่าจะสามารถเข้าไปอยู่ได้ไหมทีมนี้มีสามคนจะเข้าไปอยู่ในนี้ได้หรือเปล่า
ตอนนี้นั่งชิวอยู่ละ
ตอนนี้ทีมสีเขียวเข้าไปอยู่แล้วนะ เข้าแล้วอันนี้กำลังทะเลาะกันด้วยนะ
ตัวใหญ่อ่ะจ้าน้าอ้วนอ่ะ
อ่าอันนี้เข้าอยู่แล้วนะ นี่กี่คนสองคน
สองคนครับ
โอเค
ก็อยู่ มองทำไมก็นอนไปดีครับ
อ่ะ ตอนนี้อยู่บ้านเรียบร้อยแล้วชาวบ้านก็มีบ้านอยู่กันเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
เหตุการณ์ต่อมา
ครับผม
อยู่ๆป่าด้านข้าง เกิดไฟไหม้
เราก็นอนชิวเลยนะป่าไหม้บ้านเราไม่ได้ไหม้
อ่าใครอยู่ได้วันนี้
ไปไปด้วยยิ่งเยอะ โอ้โห ตรงกลางได้เปรียบอ่ะ
ทั้งหมดออกมาจากกล่อง <laughs> อยู่เหนือลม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  ทั้งหมดอยู่เหนือลม
โอ้ยตาย
เดี๋ยวลงเดี๋ยวลงนี้
อ่า
เออเหนือลมเนี่ยตามทีมแชมป์ไว้
อยู่เหนือลมเพื่อเพื่อหนีควันป่าใช่ไหม
นี่ ครับผม
ควันไฟป่า พอควันสงบ
โคตรแซ่บอ่ะ
ยังไม่สงบ
สงบยัง
ยัง อ่าสีม่วงสงบแล้ว
ไปแล้วที่สอง
อ่าในในควันยังไม่สงบนะ
ผมฟัน
หยุดเงียบ
หยุด
ไฟอยู่
หยุด
หยุดเดี๋ยวนี้
อ่าตอนนี้ไฟสงบแล้วทั้งหมดก็กลับไปอยู่ในกล่องกระดาษ
ดับได้แล้วเย้ไฟป่าดับแล้ว
ไปไปเดี๋ยวนี้เย้
เย้ตายแล้ว
เอ้ยกลับมาอยู่ บ้านอบอุ่นบ้านอบอุ่น
แต่ ทั้งหมดทั้งมวล พอเข้าไปอยู่ในบ้านเสร็จมีเทศกาลในหมู่บ้านแปลกๆเกิดขึ้น
ครับ
วันนี้เป็นวันที่สลับบ้านกันอยู่ทั้งหมดก็เลยสลับบ้านกันอยู่
สลับบ้านกันอยู่ อ่ะสลับบ้าน
สลับบ้านเออสลับบ้าน
กีฬา
เรียกเทศกาลสลับบ้านอยู่
ครับเราอยู่บ้านแชมป์เนี่ยแล้วก็ได้อยู่แชมป์แทน
ตอนนี้พี่ฟิล์มก็อยู่บ้านแชมป์เหรอ ยังไงบ้างครับเหตุการณ์
แชมป์แชมป์บะหมี่นะ
อ้ โอเคเราก็ได้อยู่
ตอนนี้ทุกคนก็สลับบ้านกันอยู่
บ้านหลังนี้เหมือนจะพังเลย
สมสมอะ
อ่ะอยู่มาวันหนึ่งมีพายุหิมะเกิดขึ้น
ไม่กลัวหรอกที่อยากให้เยอะกว่านี้อะครับ
โอ้ตอนนี้แบบว่าหิมะแรงมากเลยนะ
หนาวหนาวหนาว
โอ้ เราชิวนะเราทีมแชมป์ไป
แต่พายุก็ไม่ค่อยถึงเท่าไหร่พายุเลยเคลื่อนที่ไปใกล้ๆ
โอ้
โอ้
ผมชิวนะผมทีมแชมป์
ตอนนี้พายุเข้าไปใกล้มาก ตอนนี้พายุลูกแรกก็ผ่านไปแล้วต่อมาพายุลูกที่สองก็ผ่านมาอีก ตอนนี้ บ้านแต่ละหลัง
เราชิวนะเราทีมแชมป์
ปกคลุมด้วยหิมะ
ก็ปกคลุมไปด้วยหิมะใช่แล้ว
แป้งก็แหละเหมือนกันนะครับเนี่ย
เป็นไงบ้างครับ
หนาวจริงๆ
โอ้โห
ชิวนะครับผมทีมแชมป์
ทุกคนก็แก่เอาไม่ใช่พอหลังจากพายุหิมะเคลื่อนผ่าน อยู่ๆก็มีพายุฝนเบาๆ
มาทำไม
เคลื่อนที่มา
อยู่ดู
ตอนนี้มานะ
มา เขาบ้านเขาบ้านเราเขาบ้าน
ทำไมเขาทำไมเขาแวะเรานานจังอะ
ทุกคนก็หลบอยู่ในบ้านอย่างมีความสุขมีความสุขว่า
เฮ้ยมันสุก
โอ้ย
โคตรมัน
มีความสุขว่า
สุกก็สุกเว้ย
ตอนนี้ก็เปียกอ่ะ
หนูมามาโอ้มาโคตรเท่
ฝนสาดแรงมากนะครับสุขใจแต่ไม่สุขกาย
อ่า
มันเหมือนฝนเหมือนฝนเขาไม่ชอบบ้านเราเปียกๆเลยครับเลยนะ
ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
หลังจากพายุเล็กเข้ามาก็มีพายุใหญ่เข้ามาอีก
ใหญ่ด้วยโอ้ยตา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 ยแล้ว
พายุใหญ่นานมากตอนนี้
แป๊บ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  โอ้ เหมือนเหมือนฝนเขาแวะบ้านเรานานนะคุณนะ โอ้ย
และแล้วพายุก็เปลี่ยนใจหยุด
หยุดได้ด้วยโอ้โหโคตรเท่
ไปแต่ว่าพายุหิมะก็ไม่หยุดไงมาใหม่
โอ้โห
พายุหิมะมาใหม่
ตายตาย
โดน มามา
แอ
แต่มาช้าหน่อยเพราะเดินไกล แล้วก็มาจริงๆด้วยคราวนี้ มาแล้วครับตอนนี้
ตายตาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรครับเนี่ย
โอ้ตอนนี้แบบพาดผ่านอย่างรุนแรงเลยนะแต่มันไกลเกินไปก็ใกล้เข้าอีกพายุหิมะก็ใกล้เข้าไปอีก
โอ้
อ่าเสร็จแล้วก็ตามด้วยพายุฝนอีกครั้งหนึ่ง
โอ้ย
ธรรมดาเราแชมป์ไง โอ้เราแบบ
ชิวฝนตกบรรยากาศเย็นดี
โคตรแชร์เออ
ต่อไป อยู่ๆหลังจากหิมะผ่านไปฝนผ่านไปก็มีลูกเห็บก้อนใหญ่ตกลง
โอ้
นี้ลูกเห็บตกลงเยอะมากเลยนะ
โอ้โหเราชิวนะเราทีมแชมป์ ไม่เป็นไร
โอ้โห ตกอยู่หลายหลังเลยตอนนี้
โคตรแซ่บ
ไม่เกินใจไม่เกินใจ
ตกเยอะมาก
โอ้โหโอ้ยเจ็บแท้โอ้ยเจ็บแท้โอ้ย โอ้ยเจ็บแท้ โอ้ย
มันไม่แตกแล้ว
ตอนนี้พายุลูกเห็บร่วงเยอะแยะมากมาย ทุกหลังก็ เอา
โอ้ย โอ้ย
ทันใดนั้น บ้านทุกหลังก็ออกมาเอาลูกเห็บปาใส่กัน
เฮ้ยเก็บได้เยอะกว่าโอ้ย โอ้ย
แล้วทั้งคู่กลับเข้าบ้านทั้งคู่ก็ทั้งหมดก็กลับเข้าบ้านทั้งหมดก็กลับเข้าบ้าน ทั้งหมดกลับเข้าบ้าน
ตาย ตายแล้ว
กลับเข้าบ้านแล้ว
ตาย
แล้ว
ตายแล้ว
หลังจากที่หมู่หมู่บ้านเจอพายุฝนเจอลูกเห็บเจอหิมะแล้ว ทั้งหมดก็อยู่ในบ้านอย่างมีความสุข ตบมือ อ่ะออกมาดูรายงานตัวนี้ใคร เป็นไงกันบ้าง โอ้โ
โคตรแซ่บ
ก็ไม่เท่า
ห
บ้านโคตรเท่อะดูดิ
ไหร่นะ บ้านผมโคตรบ้านผมโคตรเรียบร้อย
บ้าน บ้านผมโคตรเท่อะ
ผมไม่เปื้อนเลย
บ้านบ้านหลังไหนเปียกสุดเนี่ยบ้านหลังนี้
หลังนี้เลยครับเราผมไม่เปียกเลย
หลังนี้รู้สึกข้างล่างนี้
แม่แม่ไม่เปียกฮะไม่เปียก ไม่เปียกเลยฮะขาดด้วยฮะ
ข้างในเหมือนแบบเจอสงครามอะไร
หนักไปหน่อย
โอเค ก็สำหรับคลิปหนังสดของเราก็จะประมาณนี้นะครับผมแสดงประมาณนี้ก่อนนะโอเคเดี๋ยว อี พี สองบอกเลยว่าเดือดกว่านี้แน่นอนนะ
อ่าใครอยากให้มีหนังตามคำสั่งอีกก็
ต้องรอติดตาม หนังตามคำสั่งอ่ะต้องรอดู อี พี ต่อไปครับต้องอย่าลืมกดไลค์กันเข้ามาเยอะนะครับแล้วก็ดูกันเยอะๆนะครับผมจะจะผมจะได้รู้นะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบกันนะ
ใช่ค่ะ
อ่ะใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผมแล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับผมคนที่ยังไม่ได้กดนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อีพีหน้า
อี พีสองเดือดแน่
น่าจะเละๆหน่อยนะ
เดือดแน่
อยากโดนหนักๆอยากแบบอยากโดนแบบโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้า
อยากดูหนักๆโอเค
อะไรครับเนี่ยเอาเป็นว่าไปละสวัสดีครับ
อือ
นะครับบ๊ายบาย